สวัสดีครับ ก่อนอื่นต้องกราบขอบพระคุณสำหรับผู้ติดตาม 4,000 Subscribe กับยอดไลค์ของท่านผู้ชมทุกท่าน และที่ขาดไม่ได้คือคอมเมนต์ดีๆ ที่คอยเสริมสร้างให้กำลังใจกับช่องเล็กๆนี้เป็นอย่างยิ่ง ในวันนี้ขอเชิญพบกับสปอยภาพยนตร์แสนอบอุ่นสุดประทับใจ ของนักบินที่กำลังประสบกับเหตุการณ์ในคืนคริสต์มาสที่เต็มไปด้วยเมฆหมอกและความเหน็บหนาว ในสปอยภาพยนตร์เรื่อง The Shepherd ผู้นำทางกลางปาฏิหาริย์ หากพร้อมแล้วเชิญไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับ เริ่มต้นท่ามกลางงานเลี้ยงอาหารของเหล่าทหาร ในคืนที่เต็มไปด้วยหิมะที่โปรยปรายกับเหล่าสหายและผองเพื่อนในสังกัด ลิชชี่ นักบินผู้เต็มเปี่ยมไปด้วยความคิดถึงกำลังโทรนัดกับแม่และน้องสาวเพื่อแจ้งข่าวถึงการเดินทางที่รวดเร็วในคืนนี้ ก่อนจะได้รับการยืนยันจากหัวหน้าว่าคืนนี้ท้องฟ้านั้นเปิดกว้างเหมือนเป็นใจให้ลิชชี่บินกลับบ้าน เพื่อไปหาครอบครัวอย่างไร้ซึ่งปัญหาอุปสรรคใดๆ ใช้เวลาในการเดินทางนั้นเพียงแค่ 80 นาที เป็นการทะยานสู่ฟ้าแบบแนวเส้นตรง แบบลัดฟ้าอย่างแท้จริง ก่อนจะได้รับอนุมัติจากหัวหน้าพร้อมกับคำว่า Merry Christmas นะลิชชี่ แล้วก็ไปเปลี่ยนชุดแล้วขึ้นบันไดก้าวเล็กก้าวเท้าเข้าไปในห้องนักขับ พร้อมกับข้อความจากหัวหน้าทิ้งท้ายว่า เมื่อนายบินขึ้นไปแล้ว ทางสนามบินจะปิดทำการในทันที เพื่อเฉลิมฉลองคริสต์มาส และนั่นหมายความว่าเขาต้องบินอยู่บนฟ้าเพียงลำพัง เมื่อเครื่องเริ่มสตาร์ทพร้อมพังงาดขึ้นท้องฟ้าเหล่าเพื่อนที่ยังคงทำหน้าที่ผู้โบกสัญญาณ ก็ปฏิบัติหน้าที่ครั้งสุดท้าย ก่อนจะรีบกลับไปงานฉลองในปาร์ตี้ที่รออยู่ ลิชชี่นั้นขับเครื่องบินอย่างชำนาญสู่ท้องฟ้าท่ามกลางแสงระยิบระยับของดวงดาว ที่รายล้อมเครื่องบินและตัวเขาอยู่ ในระหว่างนั้นเองจู่ๆแผงหน้าปัดเข็มทิศก็หมุนวนเกิดอาการรวนจนจับทิศทางไม่ได้ ก่อนจะลามไปถึงระบบไฟฟ้าจนส่งผลต่อการบังคับไปทั้งลำ เมื่อเกิดเหตุการณ์ขัดข้อง ลิชชี่ก็เริ่มทำการติดต่อหอบังคับการ พร้อมกับส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือ ผ่านระบบวิทยุเหมือนที่เคยทำมา เมื่อติดต่อผ่านระบบสื่อสารแล้วกลับไม่มีความคืบหน้าใด ๆ เกิดขึ้น ทั้งยังเกิดปัญหาใหม่ขึ้นอีก นั่นก็คือระบบเชื้อเพลิง ที่กำลังลดลงอย่างน่าตกใจ ลิชชี่เริ่มเกิดความวิตกกังวลกระสับกระส่ายและว้าวุ่น ร้อนรนจนแทบควบคุมอารมณ์ไม่อยู่ เพราะสัญญาณขอความช่วยเหลือที่ส่งออกไปนั้น ไร้ซึ่งการตอบสนองใดๆมาเป็นเวลานาน จนเชื้อเพลิงนั้นเข้าขั้นวิกฤตแล้ว จู่ๆหมอกหนาก็เข้ามาซ้ำเติมลอยฟุ้งอยู่ตรงหน้า คอยต้อนรับค่ำคืนที่สวยงามกับพระจันทร์ที่ยืนเด่นลูกใหญ่ กับแสงเหนือสีอำไพน่าชื่นชม แต่เวลานี้มันไร้ค่า เพราะแสงเดียวที่รออยู่ต่อมาก็คือการรอดชีวิต ลิชชี่แหงนมองท้องฟ้าด้วยหัวใจที่มุ่งมั่นเต็มไปด้วยความหวัง ก่อนจะอธิษฐานกับพระเจ้า ให้ส่งใครสักคนนั้นมาช่วยนำทางให้ผ่านพ้นในคืนนี้ ก่อนจะยอมจำนนกับโชคชะตา หยิบรูปสุดที่รักแสนสวยที่คิดถึงออกมาเชยชมอย่างหมดหวัง พร้อมกับยอมรับกับโชคชะตาที่แสนเศร้าอยู่เพียงลำพัง ระหว่างที่หมดอาลัยตายอยากอยู่นั้น ลิชชี่ก็หันไปเห็นเงาเล็กในกลุ่มก้อนเมฆสลับกันกับหมอกเงา บินต่ำอยู่ข้างล่างพร้อมกับเสียงวิทยุขาดขาดหายหายความเศร้าที่เคยมีเริ่มสลายเมื่อเสียงตอบรับจากนักบินอีกเครื่องนั้นดูออกว่าเครื่องของลิชชี่นั้นกำลังลำบากอย่างแน่นอนปัญหาต่อมาก็คือระบบทุกอย่างในเครื่องในตอนนี้นั้นเสียหายวิทยุก็ใช้การไม่ได้เครื่องบินจากนักบินนำทางจึงบอกให้ริชชี่นั้นใช้สัญญาณมือก่อนจะบอกขั้นตอนในการลดความเร็วแนะนำการควบคุมระดับรวมไปถึงชะลอเครื่องเพื่อนำทางไปยังสนามที่ใกล้ที่สุดแล้วลิชชี่ก็นำเครื่องร่อนสู่สนามบินอย่างปลอดภัยแต่เครื่องบินนำทางนั้นได้หายไปแล้วเมื่อเครื่องบินจอดสนิทบนรันเวย์ก็มีรถเก่าๆของชายแก่อดีตนักบินอีกคนหนึ่งขับเข้ามาต้อนรับภายในรถอบอุ่นกว่าในเครื่องบินอยู่หลายเท่าพร้อมกับเตรียมจัดห้องหับให้กับลิชชี่อย่างใส่ใจระหว่างที่กำลังสนทนากับชายแก่ถึงเรื่องการบินในอดีตอยู่นั้นจู่ๆลิชชี่ก็หันไปเห็นกรอบรูปบนโต๊ะมองแล้วก็รู้สึกคุ้นตาจึงหยิบขึ้นมาดูชายแก่เห็นลิชชี่สนใจจึงบอกว่านั่นคือรูปของเจ้านายของเขาชื่อว่าจอห์นคาวาน่า นักบินเครื่องมัสกิโตสัญชาติแคนาดาเป็นนักบินช่วยนำทางให้กับเหล่าทหารเขาจะคอยมองหาเครื่องบินที่มีปัญหาหลังจากกลับมาจากการต่อสู้ผ่านเมฆหมอกที่หนาจนไม่เห็นแม้กระทั่งมือตนเองส่วนโจหรือชายแก่นั้นเป็นเพียงทหารรับใช้ที่เฝ้าคอยเจ้านายอยู่ที่นี่ลิชชี่นิ่งอึ้งพร้อมกับจ้องมองไปที่รูปในกรอบอย่างพิจารณาก่อนจะบอกกับโจว่าผมเพิ่งพบเขาและถูกนำทางให้จอดลงที่นี่โจก็ตอบว่าคงไม่ใช่อย่างนั้นหรอกเพราะจอห์นนั้นออกไปลาดตระเวนในคืนคริสต์มาสในปี 1943 ครบ 14 ปีในคืนนี้แล้วก็ไม่กลับมาอีกเลยเพราะเครื่องตกที่ไหนสักที่ในทะเลเหนือ จากนั้นโจก็ขอตัวไปนอนบอกราตรีสวัสดิ์กับลิชชี่พร้อมกับ Merry Christmas กับลิชชี่แล้วเก็บถาดอาหารกลับเข้าประตูไประหว่างนั้นลิชชี่ก็ได้เห็นแสงไฟบนท้องฟ้าพร้อมกับเสียงเครื่องยนต์บินผ่านก่อนจะออกมาจากโรงอาหารของนายทหารแล้วก็หันไปเห็นรถทหารคันหนึ่งที่จับเรดาร์ครั้งสุดท้ายของเครื่องบินริชชี่ได้ริชชี่ก็แจ้งกับทหารทั้งสองนายว่าเขารอดมาได้เพราะนักบินนำทางคนหนึ่งกับชายแก่ชื่อโจอยู่ในโรงอาหารนี้เมื่อทหารทั้งสองได้ยินแบบนั้นก็มองหน้ากันแล้วบอกริชชี่ว่าที่นี่ถูกทิ้งร้างมาหลายปีแล้วริชชี่จึงค่อยๆหันไปดูอีกรอบก็พบกับซากห้องร้างที่เคยใหม่ในตอนนี้กลายเป็นอาคารทรุดโทรมในพริบตา เป็นยังไงกันบ้างกับเรื่องราวของริชชี่ผู้รอดชีวิตจากเหตุการณ์เครื่องบินขัดข้องบนผืนน้ำที่กว้างใหญ่อย่างปาฏิหาริย์และประสบการณ์ในคืนคริสต์มาสที่คงต้องจดจำไปอีกนาน และเช่นเคยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้เป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆนี้ด้วยนะครับตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่สำหรับวันนี้ Merry Christmas ล่วงหน้านะครับ